กลับมาพบกับรายการเจาะใจในช่วงของคอลัมนิสต์นะครับยังอยู่ในโครงการสุขีกัมปนีที่ทางรายการเจาะใจร่วมกับ ที วี โอ หรือบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชนครับเขาครบรอบ ห้าสิบ ปี มีการร่วมกับรายการเจาะใจนำเสนอเรื่องราวของผู้คนที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมนะครับโดยเราให้คอลัมนิสต์ของเรานั้นไปหาบุคคลเหล่านั้นมานำเสนอท่านผู้ชมเขาเป็นใครไปชมกันเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ดูครับวันนี้ผมมาอยู่กับบุคคลต้นเรื่องนะครับของความพอเพียงในเรื่องของสิ่งของที่ผมกำลังถืออยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือรองเท้าหลายๆคนอาจจะมองว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ธรรมดาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเห็นบอกว่ารองเท้า คู่นี้มันมีชื่อของรองเท้าด้วย
ใช่อ่าเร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 ียกมันว่าทะเลจร
รองเท้า รองเท้าทะเลจรมันคืออะไรครับ
ก็ทะเลแล้วก็ journey ก็คือ เดินทางมาจากทะเล
ที่มาของรองเท้าทะเลจรนี่มันมันเป็นมาอย่างไงครับ
ผมสอนเรื่องยางอยู่ที่มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นยางนี่รีไซเคิลยากมาก
ครับ อืม
คือมีมีกลุ่มอาสานะครับที่ชื่อว่า
อืม
Trash Hero แล้วก็มีอาสาจากทั่วโลกมาเก็บเก็บทุกวันเราก็บอกว่าเอ้ยมันมีรองเท้าเนี่ยคุณขายใครไม่ได้หรอกไม่มีใครเอาผมขอ
ครับ ผมขอซื้อ จะให้หรือซื้อก็ได้
จริงๆผมอยาก <laughs> จริงๆผมอยากจะขอฟรีนั่นแหละแต่ผมก็เหมือนมาทำนองว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายผมก็พร้อมอ่าพูดง่ายๆเขาก็หายไปสามเดือน
เออ อืม สามเดือน
ได้ขยะมาแปดสิบตัน
โอ้โห สามเดือนขยะแปดสิบตันอาจารย์พอจะบอกได้ไหมว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่าเนี่ยคือที่ไหน
ใช่ ก็ในบริเวณอดังลาวีหลีเป๊ะ
อ่า ครับ
แค่นี้
แล้วยังไงหลังจากนั้นอาจารย์อาจารย์ทำยังไงกับรองเท้าแปดตันที่เก็บมาได้
อ่า คือ คือตอนแรกเนี่ยเราเราเหมือนกับเรามีรองเท้าเนาะแล้วเราก็ทำเป็นเป็นพวก สนามเด็กเล่นพื้นสนามเด็กเล่นเสร็จแล้วเราก็อ่าคือร้อยข้างก็เป็นพื้นประมาณสักสองตารางเมตรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อืม อ่า
ทำแค่นั้นอ่ะแล้วก็ไปสื่อสารว่าเออขยะมันมีปัญหาเนาะรีไซเคิลต้องทำอย่างงู้นเพิ่มมูลค่าแต่พอเจอแปดตันเนี่ย
ครับ
เราเอ้ยไม่ไม่ได้แล้วทำแบบนี้มันไม่จบ
อืม
เงินจะลงไปทำก็ไม่มีเราก็เลยต้องคิดโมเดลใหม่ขึ้นมา
อืม
อ่าก็คิดกันว่าถ้าเราทำให้รองเท้าเป็นรองเท้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันน่าจะสื่อสารง่าย
อ๋อ
อ่านะคนก็จะมาถามว่าเอ้ยขยะมันเยอะอย่างนั้นจริงหรอ
ครับ
เราก็ได้คุยกันว่าขยะมันเยอะจริงๆเหมือนเราเปิดประตูให้คนทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา
ขั้นตอนพอเราเจอรองเท้าปั๊บอาจารย์ทำไงครับกับกองรองเท้าแปดตันตอนนั้น
คือในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ทำความสะอาด
อืม
แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆย่อยเสร็จแล้วเราก็ press by press อัดขึ้นมาเป็นแผ่นอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนที่เราเห็นนี่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแผ่นๆเป็นสีสี
อ่าใช่ใช่อันนี้ก็อ่าใช่
แสดงว่าสีสันแต่ละจุดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแต้มสี
ไม่ไม่ก็รองเท้าแต่ละข้างที่เราเก็บได้มาใช่เราก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย
มันเป็นรองเท้าจริงๆ แต่ละสี
เป็นไปได้ไหมว่าเราจะสร้างโมเดลที่ให้คนที่มีส่วนร่วมเนี่ย ได้ประโยชน์ จากมัน
อืม
นั้นเราก็เลยคิดเริ่มต้นเลยว่าเอ้ยเราให้ชาวบ้านทำได้ไหม
ในท้องที่เลย
ใช่ก็ตอนแรกเราก็คิดว่ารองเท้ามันต้อง sophisticate เนอะทำยากๆอะไรเงี้ยแต่ผมเอ้ยไม่ได้เราต้องทำรองเท้าแตะง่ายๆให้ชาวบ้านทำได้
อืม เริ่มจากรองเท้าแตะก่อน
ใช่คือผม
อืม
search ง่ายๆเลยโรงเรียนสอนทำรองเท้าอย่างนี้แล้วก็ไปเจอ
เพื่อ
เพื่อจะไปเรียนทำรองเท้าว่า
หมายถึงอาจารย์จะไปเรียนทำรองเท้า
ใช่ใช่เราก็จะไปเรียนว่าแบบมันจะทำรองเท้าแตะแบบง่ายๆเนี่ยที่แบบใช้เครื่องมือน้อยๆแล้วทำมาเป็นรองเท้าใส่ได้เนี่ย มันต้องประมาณไหน
แล้วยังไงชาวบ้านเขาเขาตอบรับกับอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกเขาก็พยายามที่จะไม่ทำเนาะเพราะว่าก็
อืม มันไม่ใช่วิถีชีวิตของเขา
ส่วนใหญ่มันเป็นใช่ไม่ใช่วิถีเราก็พยายามตั้งศูนย์ที่มหาวิทยาลัยให้เขาเข้ามาเขาก็ไม่ไม่ไม่ยังไม่รับ
อืม แล้วอาจารย์แก้ปัญหายังไงครับ
เราก็เลยต้องไปตั้งศูนย์ที่หมู่บ้านเขาเลย
ในหมู่บ้านเขาเลยไปสอนกันในหมู่บ้านเลย
ใช่ ใช่ซื้ออุปกรณ์ไปติดตั้งไว้ให้เขา
คู่หนึ่งแบบนี้เนี่ยอาจารย์ตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ก็เราตั้งราคาขายปลีกอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าก็จะแบ่งสัดส่วน
ครับ
หนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบกระบวนการ upcycling material แล้วก็วัตถุดิบทั้งหลายสายเสยทั้งหลายแพ็กเกจแล้วก็อีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ชาวบ้านได้ก็จะเป็น
อ่า เอามาทำใหม่เอามารีไซเคิลใหม่อืม
packaging ถุงผ้า
อ่า
ค่าแรงในการทำรองเท้าอ่าก็หมู่บ้านเขาก็จะแบ่งกันเองอ่าคนเย็บผ้าได้เท่าไหร่คนประกอบนี่ได้เท่าไหร่เอง
ทำรองเท้า อ่า อีกเก้าสิบเก้าบาทอิน
อีกเก้าสิบเก้าบาทผมก็ให้คนขาย
ร้านค้านี่คืออาจารย์ก็ไม่ได้เลยเลย
อ่า เราก็ไม่ได้อะไรจริงๆจะบอกว่าไม่ได้อะไรมันก็ ไม่เชิงนะ
อ่า
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเก็บขยะเอง
ครับ
ลงเงินของตัวเองแล้วก็ไปตามหมู่บ้านแล้วก็ไปคุยเรื่องขยะด้วยตัวเองด้วยงบประมาณของตัวเองแต่ตอนนี้เนี่ยเรา
อ่า อืม
advance ขึ้นนะขยะมี Trash Zero เก็บให้เราไม่ต้องออกแรง สองมีคนทำ product ให้
อืม
เราก็ไม่ต้องออกแรงมีคนขายให้เราไม่ต้องทำอะไร
เออ
นึกออกไหม
อยู่เฉยๆ
เจออยู่เฉยๆแล้วก็มีได้ออกทีวี
<laughs>
คือถือว่ามาช่วยเรา
เออ ก็ถือว่าเออ
ส่งสาร
อย่างน้อยเนี่ยผมก็รับรู้สารของอาจารย์
อืม นะใช่
ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยขยะมันเยอะ
แล้วก็ผู้ชมทางบ้าน
ขยะมันเยอะมากคุณผู้ชมครับขยะอย่างที่บอกคือสามเดือนสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า
สองสาม
ใช่
แห่งเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
แปดสิบตันนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ ปี สองพันห้าสิบ เราจะมีปริมาณขยะในทะเลมากกว่าปริมาณปลา คือโดยสถิติแล้วเนี่ยเราทิ้งขยะลงในทะเลประมาณแปดคันรถต่อนาที
อู้
โดยปริมาณที่มันไหลลงทะเลทั่วโลก
โห
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเก็บขยะขึ้นจากทะเลให้หมดทะเลได้อีกแล้วซึ่งมันต้อง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมลดการใช้
อืม
ของที่ใช้แล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูด้านในร้านด้วย รองเท้าทะเลจรไม่ใช่มีเฉพาะรองเท้าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเราเรายังคงทำแผ่นพื้นล่าสุดเนี่ยบริษัท Starboard เขาซื้อเราไปเป็นเป็นบริษัทที่ทำ paddle board
ครับ
ของอังกฤษเขาซื้อเราไปเพื่อจะไปปูในงานแสดงสินค้าที่สิงคโปร์
อือฮึ นี่รองเท้าอย่างที่บอกคือก็จะมาทำเป็นส่วนด้านล่างนี้ของที่อาจารย์บอกเป็นสีสัน
ใช่ใช่ฮะ เราก็สามารถเป็นทำเป็น midsole ของรองเท้าในทุกรูปแบบ
ครับ อืม นะฮะ
แม้กระทั่งคู่ที่ผมใส่อยู่นี่ก็
ฮะ
มีมีชิ้นส่วนที่มาจากทะเลจรเหมือนกัน
อุ๊ย
เป็นรองเท้าหนังอ่าก็ทำได้
เออดูดีมากอาจารย์ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะ
อ่า อ่า
คิดอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อรองเท้าแบบนี้ไปใส่เดินเล่นที่ทะเลแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเรานะว่าเฮ้ยเราอย่าทิ้งขยะลงทะเลอีกเพราะว่ารองเท้าที่เราใส่เป็นรองเท้าที่มาจากขยะในท้องทะเล
ใช่คือเราเราต้องคิดเสมอว่าเราตอนทิ้งขยะเนี่ยเราต้องระมัดระวังตอนจะซื้อของเราต้องระมัดระวังในการใช้ทรัพยากรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโดยเฉพาะของที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าที่ disposable ทั้งหลายถุงพลาสติกหลอดถ้วยกาแฟเนี่ยใช้ปุ๊บทิ้งปั๊บสักวันหนึ่งมันก็จะลงไปในทะเลมีคนน้อยมากที่แบบอยู่ดีๆแบบจะไปทิ้งขยะลงทะเลมันไม่ไม่ค่อยมีหรอก
เรายืนอยู่ริมริมถนน
ใช่
เราทิ้งขยะปุ๊บฝนตกลงท่อระบายน้ำมันไหลลงทะเลลงเอาแม่น้ำ
อ่าลงท่อ อ่าเดี๋ยวมันก็จะลงคลองไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆไปมันมีเวลาห้าร้อยปีในการย่อยสลายมันไม่รีบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทิ้งที่ไหนมันไหลลงทะเลหมด
ใช่
อาจารย์ครับผลกำไรในการทำรองเท้าอาจารย์ก็ไม่ได้ความสุขจริงๆของอาจารย์
ก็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 คือเนี่ยแหละมามาบอกว่ามันเป็นปัญหาแล้วเนาะช่วยกันไหมพูดง่ายๆมันมันกลายเป็นไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเหมือนแบบเราค่อยๆใช้ชีวิตละเมียดขึ้นลองดูซิกินกาแฟในรอบหน้าเนี่ยไม่ใช้หลอดเป็นไปได้ไหมสมมุติว่าเรายังใช้แก้วพลาสติกเอาไม่เป็นไรมันยากเกินไปที่จะพกแก้วเราไม่ใช้หลอดอย่างเดียวได้ไหมเราเราซดกาแฟยังเป็นอยู่ไหมหรือว่าดูดเป็นอย่างเดียวอย่างเงี้ยไป
คืออะไร คือ ความสุข อย่างน้อยวันนี้เนี่ยผมจะต้องซื้อหนึ่งคู่และพฤติกรรมของผมในการ
อ่าขอบคุณมาก
ในการลดขยะจะน้อยลงเพราะวันนี้ผมได้มาพูดคุยกับอาจารย์และผมถือว่ามันเป็นพฤติกรรมที่จะปรับเปลี่ยนและทำให้ให้เราและสังคมของเรามีความสุขอย่างยั่งยืน
<laughs> อ่า อ่า ใช่เราก็คาดหวังว่าผู้ชมทางบ้านได้ยินเรื่องนี้ก็ลองดูว่าเราทำอะไรที่ช่วยได้บ้าง
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนที่ดูเทปนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าไปทะเลหรือไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอย่างน้อยไม่ควรทิ้งขยะลงไปในท้องที่ธรรมชาติควรจะนำขยะกลับออกมาหรือไม่ก็ทิ้งในที่เขาจัดเก็บไว้ให้
ใช่ ใช่ถ้าเราคิดถึงความพอเพียงเราก็จะคิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะซื้อใช้แล้วทิ้งซื้อใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่า
อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราในเรื่องของความพอเพียงแล้วก็ความสุขที่ยั่งยืนแบบนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับครับขอบคุณครับ
ตอนนี้กลับไปที่ในรายการนะครับไปหาพี่ดูครับ
ได้ชมเรื่องราวดีๆไปแล้วนะครับ ตัวท่านผู้ชมเองก็สามารถเช็คความพอเพียงในชีวิตของเราได้นะครับ มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าพอดี เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วฟรีทุกระบบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดหนึ่งครั้งทาง ที วี โอ หรือบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชนก็จะบริจาค หนึ่ง บาท ไปที่มูลนิธิชัยพัฒนา โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และท่านผู้ชมยังสามารถร่วมติดตามข่าวสารและร่วมทำโครงการดีๆกับเราได้ทาง Facebook สุขีคอมพานีและ Facebook ของเจาะใจครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หวังว่าผู้ชมทางบ้านได้ยินเรื่องนี้ก็ ลองดูว่าเราทำอะไรที่ช่วยได้บ้าง
ครับ หลอดก็เป็นขยะ
ถุงผ้าที่บอกว่าจะพกกันเนี่ยพกกันหรือยัง
เออซื้อไปนะก็เก็บไว้อยู่ที่บ้านถุงผ้ายังไม่ได้เอาออกมาใช้จริงๆ
ใช่
เดี๋ยวต้องเอาออกมาใช้จริงๆซะแล้ว นะครับ
พกถุงผ้าบินโตเนี่ย
เออนี่
<laughs>